จอมราชันบทที่สามสิบเอ็ดความจริงเริ่มปรากฏ ย้อนกลับไปในวันนั้น วันที่หลิวซือเย่วิ่งหนีคนกลุ่มหนึ่ง จะหนีไปไหนแม่สาวน้อย มาเป็นเมียข้าก่อนสักวันสองวันแล้วค่อยหนี ดีหรือไม่จ๊ะ <laughs> ชายร่างหนาขี่ม้าไล่หลิวซือเย่เข้ามาในป่า นางในตอนนั้นยังเด็กและไม่มีวิชาไว้ป้องกันตัว จึงช่วยตัวเองได้แค่เพียงวิ่งหนี ชายอีกสองคนขี่ม้าเข้าไปประกบข้างนางที่กำลังวิ่งอย่างสุดชีวิต ทำให้ตอนนี้มีคนตามประกบนางทั้งซ้ายขวาและด้านหลัง เจ้าจะวิ่งไปได้นานเท่าไร อย่างไรเจ้าก็หนีข้าไม่พ้นหรอกนะ พูดจบก็กระโดดลงจากหลังม้ามาตะครุบตัวหลิวซือเย่แล้วกลิ้งไปบนผืนหญ้า ปล่อยข้า ปล่อยข้านะ ปล่อยข้า หลิวซือเย่ปัดมือไปมา พลางดิ้นรนหนีจากชายผู้นี้ แต่ทว่านางเป็นเพียงสตรีที่ผอมบางร่างเล็ก จะเอาเรี่ยวแรงจากไหนมาสู้ชายตัวโตตรงหน้า นางถูกปลุกปล้ำฉุดกระชากจนเสื้อผ้าขาดวิ่น ร้องไห้โวยวายและตะโกนจนสุดเสียง เผื่อจะมีใครผ่านมาได้ยินและยื่นมือเข้ามาช่วย ในขณะนั้นจอมราชันก็โผล่มา พร้อมกับเสือดำที่ยืนล้อมคนกลุ่มนั้นเอาไว้ รังแกสตรีที่อ่อนแอกว่าแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ดูยิ่งใหญ่มากเลยสินะ หวังอี้ตัวที่นั่งอยู่บนหลังเสือดำเอ่ยถาม ทำให้คนกลุ่มนั้นหยุดการกระทำแล้วหันมามอง ช่างไร้ยางอาย จบคำของหวังอี้ตัว เสือดำอีกสี่ตัวก็เข้ามาสังหารชายทั้งสามคนนั้น และในระหว่างที่เสือดำจัดการคนพวกนั้น หวังอี้ตัวก็สั่งให้เสือดำตัวที่ตนนั่งอยู่เดินไป หลิวซือเย่ที่ได้เห็นจอมราชันนางก็ตกหลุมรักในทันที นางมองเคลิ้มตามแผ่นหลังของหวังอี้ตัว ได้สติอีกทีก็เห็นว่าคนกลุ่มนั้นตายกันหมดแล้ว หวังอี้ตัวนั่งทำหน้าอมทุกข์อยู่บนหลังเสือดำ เสือตัวที่นั่งก็เดินไปด้วยความเชื่องช้า เหมือนมันรู้ว่าคนบนหลังกำลังอยู่ในอารมณ์ไหน รอข้าด้วยเจ้าค่ะ ท่านเจ้าค่ะ รอข้าก่อน เสียงของหลิวซือเย่ดังตามหลังมาไม่หยุด ทำให้หวังอี้ตัวนึกรำคาญและถอนหายใจออกมา เขาหยุดและรอสตรีที่กำลังวิ่งเข้ามาใกล้ นางคุกเข่าลงตรงหน้าของเสือดำ ขอบคุณที่ท่านช่วยข้า นางเอ่ยพลางก้มหัวหมอบลงพื้น เท่านี้งั้นหรือ หวังอี้ตัวถามอย่างไม่สนใจ เพราะเขาไม่เคยสนใจสตรีนางใดนอกจากสือหวันอิง และเสือดำกับจอมราชันอย่างหวังอี้ตัวก็เลือกกินเพียงบุรุษ เขาจึงไม่สนใจหลิวซือเย่ เสือดำเดินต่อ แต่หลิวซือเย่ก็วิ่งตาม หวังอี้ตัวรู้แต่ก็ไม่ได้ห้าม พลางคิดว่านางตามเขาเข้ามาในเมืองไม่ได้ เพราะมันจะมีประตูมิติที่จะเข้าไปในเมืองนั้น คนภายนอกหากไม่ได้รับอนุญาตก็จะไม่มีใครมองเห็นเมืองนี้ แต่ทว่ามันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิด เพราะหลิวซือเย่ดันเดินตามเขาเข้ามาในเมืองได้อย่างไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อย เหตุใดเจ้าจึงเข้ามาที่นี่ได้ หวังอี้ตัวถามด้วยความสงสัย เพราะไม่เคยมีผู้ใดก้าวเข้ามาในที่ของเขาได้โดยที่เขาไม่อนุญาต ข้าก็แค่เดินตามท่านเข้ามาไงเจ้าคะ หลิวซือเย่ตอบโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร นางก็แค่เดินตามเขาเข้ามา และมันก็เข้ามาได้เอง ต้องเกิดปัญหาบางอย่างขึ้นแน่ๆ พูดจบหวังอี้ตัวก็รีบกลับเข้าไปในเมือง โดยทิ้งหลิวซือเย่เอาไว้ที่นี่อย่างไม่สนใจนาง ท่านเจ้าคะ รอข้าด้วยเจ้าค่ะ นางตะโกนเรียกอีกฝ่ายพร้อมกับวิ่งตามไป แต่ก็คลาดกันทำให้นางต้องเดินวนไปมาในเมืองที่หนาวเหน็บโดยไม่รู้ว่าตนจะไปหาหวังอี้ตัวได้อย่างไร และนางก็พบเจอกับชายผู้หนึ่ง เจ้าคือใคร เข้ามาที่นี่ได้อย่างไร เสียงของชายผู้นั้นทำให้คนอื่นๆเดินออกมาจากมุมต่างๆ โอ้ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ทำไมมีสตรีโผล่เข้ามาในเมืองนี้ได้ล่ะ ชายอีกคนที่เดินออกมาเอ่ยขึ้น พลางมองหญิงสาวตรงหน้าด้วยสายตาที่อ่านกิน ในเมืองนี้ของจอมราชันมีเพียงบุรุษหาได้มีสตรีเลย เมื่อจู่ๆก็มีสตรีที่ใดไม่รู้โผล่มา มันก็ทำให้ทุกคนตกใจและสงสัย เจ้าไม่ควรมาอยู่ในที่แห่งนี้นะสาวน้อย เจ้าจะออกไปจากที่นี่เอง หรือจะให้ข้าส่งเจ้าออกไปดีล่ะ ชายผู้นั้นไม่เอ่ยเปล่า แต่เขาก้าวเดินเข้ามาหาหลิวซือเย่ด้วย ร่างบางถอยหลังหนี นางถอยหลังหนีช้าๆ โดยไม่ได้เอ่ยคำใด แต่นางพอที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร นางจึงเลือกที่จะเดินออกไปจากเมืองนี้เอง แต่ทว่านางก็เหมือนเป็นคนที่มีบาป เพราะดันออกมาเจอกับกลุ่มของหมาป่าที่กำลังออกมาหาอาหารกินตามเขตของพื้นที่ที่เป็นเขตกั้น ข้าได้กลิ่นอะไรแปลกๆ จะว่าเป็นกลิ่นมนุษย์ก็ไม่ใช่ แต่ถ้าบอกว่าเป็นเทพก็ไม่เชิง คนที่เอ่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มของหมาป่า เขาจมูกดีได้กลิ่นของหลิวซือเย่ ข้าก็ได้กลิ่น ข้าว่าพวกเราตามหาเจ้าของกลิ่นนั้นกันดีกว่า หมาป่าทั้งสามตนเดินไปตามทาง จมูกก็สูดดมกลิ่นจนมาเจอหญิงสาวที่เดินทุลักทุเลเข้ามาในป่ายังเบื้องหน้าของเขาทั้งสาม โอ้ยวันนี้เหมือนจะเจอของหวานเสียแล้ว พวกเจ้าไปประกบด้านข้าง เดี๋ยวข้าจะดักหน้านางเอง หมาป่าอีกสองตนทำตามคำที่หมาป่าตนตรงกลางเอ่ยบอก ทางด้านของจอมราชัน ในยามนี้เขากำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์สีทองในห้องโถงใหญ่ เบื้องหน้าปรากฏเป็นภาพของเมืองนี้ทั้งเมือง เขากำลังตรวจดูว่าเหตุใดสตรีนางนั้นจึงเข้ามาที่นี่ได้ ด้านล่างของหวังอี้ตัวมีเสือดำนอนเฝ้าอยู่หนึ่งตัว และตัวอื่นๆอีกสี่ตัวก็คงจะออกไปอยู่ตามจุดต่างๆที่จอมราชันสั่งการไป จอมราชันปวดหัวเพราะหาจุดที่เปลี่ยนแปลงไม่เจอ เขาจึงหลับตาเพื่อทำสมาธิอยู่สักพัก แต่พอลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่ามีหมาป่าเข้ามาในเขตของตน เขาสั่งเสือดำให้ไปจัดการกับหมาป่าพวกนั้น ด้วยการทำเพียงแค่คิดในใจ เสือดำทุกตัวก็จะได้ยินเสียงคำสั่งของเขา ในเมื่อกล้าเข้ามาในเขตของจอมราชัน เขาก็กำจัดทิ้งได้อย่างไม่มีปัญหา แต่หญิงสาวผู้นั้นนี่สิ เหตุใดจึงไปอยู่ตรงนั้นได้ เมื่อคิดเช่นนั้นจอมราชันจึงออกมาด้วยตัวเอง พวกท่านปล่อยข้าไปเถอะนะเจ้าค่ะ อย่าทำอะไรข้าเลย หลิวซือเย่เอ่ยบอกชายสามคนที่กำลังตรงเข้ามาใกล้นาง หมายจะจับนางไปทำสิ่งใดก็หารู้ไม่ แต่นางรู้เพียงแค่ว่าไม่ปลอดภัยจากชายสามคนนี้แน่นอน เจ้าไม่ต้องกลัวไป ข้าแค่จะรีบกินแล้วก็รีบออกไปจากที่นี่ หนึ่งในสามคนนั้นเอ่ยขึ้น แต่ก็มีอีกหนึ่งคนเอ่ยขัด จะกินมันที่นี่ไม่ได้นะ ลากมันเข้าไปกินในเขตของเราสิ โหยจะเสียเวลา ลากมันไปทำไม กินมันตรงนี้ไปเลยให้จบๆ แล้วพวกเราก็รีบกลับเข้าไปในเขตของเรา ก่อนที่ไอ้จอมราชันบ้าเลือดนั่นมันจะโผล่มา นี่เจ้าไม่กลัวจอมราชันหรือไร ข้าว่าลากนางกลับเข้าไปในเขตของเราก่อน แล้วค่อยตกลงแบ่งกันว่าใครจะกินส่วนไหน ชายทั้งสามคนพูดโต้ตอบกันไปมา นั่นทำให้หลิวซือเย่ที่ยืนฟังอยู่ ได้รู้ว่าที่แท้แล้วนางกำลังจะถูกลากไปกิน แต่ทว่าจะทำอย่างไรดี นางจะหนีได้อย่างไร กล้ามากที่เข้ามาในเขตของข้า มาหาที่ตายกันงั้นหรือ จอมราชันโผล่มาพร้อมกับควันดำ และเมื่อร่างหนาปรากฏกลุ่มหมาป่าสามตนนั้นก็หันไปมองยังมุมมืด ที่เห็นดวงตาสีแดงปรากฏอยู่อย่างวาววับ เฮ้ยนั่นนั่นนั่นมันจอมราชัน หนึ่งในหมาป่าเอ่ยขึ้น พร้อมกับชี้มือไปยังดวงตาสีแดงที่อยู่ในความมืด ในเมื่อรู้แล้วว่าข้าเป็นใคร พวกเจ้าก็ควรไสหัวไปซะ จอมราชันเอ่ยก่อนจะเดินเข้ามาหาหลิวซือเย่ เขามองหญิงสาวตรงหน้าก่อนจะจับไปที่ข้อมือของนาง แล้วเอ่ยพูดกับหมาป่าสามตนนั้น นางผู้นี้เป็นของข้า หากผู้ใดกล้าแตะต้องนาง ผู้นั้นก็ไม่ควรมีชีวิตอยู่ ประโยคนี้ทำให้หมาป่าสามตนนั้นค่อยๆถอยหลังกลับไปยังเขตของตน แต่ทว่าในระหว่างนั้นหลิวซือเย่ก็กำลังมองจ้องใบหน้าหล่อคมนี้อยู่ข้างๆกาย พลางก้มมองมือของอีกฝ่ายที่จับมือตนอยู่ เหตุการณ์นี้มันทำให้หลิวซือเย่ยิ่งรักจอมราชันผู้น่าเกรงขามผู้นี้ และนางก็ไม่เคยคิดเปลี่ยนใจไปมองชายใด แม้ให้หลังมานางจะถูกปฏิเสธอยู่บ่อยครั้งก็ตาม แต่ทว่าหลังจากนั้นมาซือหวานอิงก็ปรากฏตัว และมาบอกกับหลิวซือเย่ว่านางคือคนที่ซือหวานอิงส่งให้มาดูแลจอมราชัน ท่านเป็นใครกันแน่กล้าดีนักนะที่เข้ามาในเมืองของจอมราชัน อย่าคิดว่าข้าจะกลัวท่าน รีบไสหัวออกไปมิเช่นนั้นเรื่องนี้ถึงหูจอมราชันแน่ หลิวซือเย่เอ่ยไล่หญิงสาวตรงหน้า นางหาได้กลัวผู้มาเยือนไม่ เนื่องจากตอนนี้นางสามารถทำอะไรได้หลายอย่างแล้ว ต้องยกความดีความชอบให้กับจอมราชันที่ช่วยสอนวิชาเคล็ดลับพลังลมปราณให้กับนาง ทำให้นางมีความสามารถเพิ่มขึ้นและเป็นเทพองค์หนึ่งที่คอยดูแลอยู่ข้างกายของจอมราชัน ข้าเป็นคนที่สร้างเจ้ามา ข้าแค่คิด เจ้าก็หายไปแล้ว ไม่กลัวข้าเลยงั้นหรือ ซือหวันอิงเอ่ยออกมาเหมือนผู้คุมเกมที่เย่อหยิ่ง เพราะมั่นใจว่าตนนั้นสามารถทำอะไรกับหญิงสาวตรงหน้าก็ได้ แม้จะสั่งให้นางตายตอนนี้ก็ไม่ใช่ปัญหา พูดอะไรไร้สาระ ท่านสร้างข้ามาอย่างนั้นหรือ เอาอะไรมาพูดกัน ไม่เชื่อข้างั้นหรือ ถ้าเช่นนั้นตอนนี้ เจ้าก็ไม่ต้องหายใจ จบประโยคนั้นหลิวซือเย่ก็หายใจไม่ออกทันที นางยกมือขึ้นมากำที่คอตัวเอง พยายามอ้าปากสูดลมเข้าปอดแต่ทว่ามันก็ไม่เป็นผล จนตอนนี้เหมือนนางกำลังจะขาดใจตาย สองขาคุกเข่าลงที่พื้นพลางทิ้งตัวนอนลงไปพร้อมกับดิ้นทุรนทุราย สายตาของหลิวซือเย่มองจ้องไปที่หญิงสาวที่ยืนยกยิ้มมุมปากอยู่เบื้องหน้า แต่ข้ายังให้เจ้าตายไม่ได้หรอกนะหลิวซือเย่ เพราะว่าเจ้าต้องอยู่ทำงานให้ข้า สิ้นคำของซือหวานอิงหลิวซือเย่ก็หายใจออก เมื่อหายใจได้นางก็สำลักและรีบหอบเอาลมเข้าปอดทันที แม้ว่าจะไม่อยากเชื่อแต่นางก็คงต้องเชื่อเสียแล้วสินะ ท่านเป็นใครเจ้าคะ หลิวซือเย่ถามเมื่อนางกลับมาหายใจได้เป็นปกติ เจ้ารู้เพียงแค่ว่าข้าคือคนที่สร้างเจ้าให้มาทำงานตามที่ข้าสั่งก็พอ เช่นนั้น ท่านต้องการสั่งให้ข้าทำสิ่งใดหรือเจ้าคะ นำของสิ่งนี้ต้มทำเป็นยาไปให้จอมราชันดื่มทุกวัน อย่าให้ขาดตกบกพร่องแม้แต่วันเดียว ข้าจะคอยมองดูการกระทำของเจ้าจากบนท้องฟ้า เพราะฉะนั้นอย่าได้คิดเล่นตุกติกกับข้า หลิวซือเย่รับของสิ่งนั้นมาก่อนจะถาม แล้วนี่มันคือของสิ่งใด เหตุใดต้องให้จอมราชันกินด้วยเล่าเจ้าคะ ของสิ่งนี้จะทำให้เขาลืมเรื่องจริงทั้งหมดยังไงล่ะ นางเอ่ยเพียงแค่นั้นแล้วก็เลือนหายไปต่อหน้าต่อตาของหลิวซือเย่